พระหล่อลีลา พระครูกาแก้ว วัดหน้าพระธาตุ พ.ศ. 2485 เจ้าของตำนานผู้ถือชัยชนะ ชิตังเม จัดสร้างในภาวะสงคราม เพื่อพิทักษ์และปกปักรักษาชาวประชาหมู่มณฑลใต้สำหรับป้องกันภัยในภาวะสงคราม ทำการหล่อจัดสร้างณวัดหน้าพระธาตุนำไปปลุกเสกที่วัดศาลามีชัย เพื่อถือเคล็ดให้มีชัยชนะ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2485 ในคราวนั้นมียอดพระเกจิแดนใต้เข้าร่วมปลุกเสกหลายองค์ เช่น พ่อท่านพุ่ม วัดจันพอ พ่อท่านคล้าย วัดสวนขัน พ่อท่านคง วัดร่อนนา พระครูสุนทร วัดดินดอน พ่อท่านเอียดดำ วัดศาลาภัย พระครูกาแก้ว เป็นต้น การสร้างวัตถุมงคลในครั้งนี้ มีความตั้งใจเน้นให้คุ้มครองป้องกันอันตรายในยามสงคราม จึงปราศจากความสงสัยในด้านพุทธคุณ สภาพองค์พระสวยเดิม โลหะเก่าผสมกันเข้มขลังครับ